โอ้มืดครับ
เปิดแฟลช
ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวไปหาปรับก่อน บรรยากาศ ปอปริญญา21ของเอาโศกบ่ทันได้มา เอ็ดดี้หาย สวัสดีครับ อันนี้แม่ครัว ฮะ เฮ็ดบุญบ้านอาจารย์คม จ้า สวัสดีจ้า ได้อยู่ ไอแหง ไอแหง ไปอยู่บนรถ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า บรรยากาศ ตุ่มโฮมพี่ตุ่มโฮมน้อง
แม่ แอนแอนแอน
ผู้เฒ่ากำลังห่อข้าวต้ม
แอนแอน แอนนี่เป็นมาหานายันเลย มานี่มานี่มานี่
พระเทศน์บ่อาจารย์
มื้ออื่น
อ๋อมื้ออื่นพระเทศน์ยามเว็น ทำอะไรโอ้ยมันฮ้อนโพดเนาะ
ไปใส่เยอะ
มันคืออีแม่เถอะ มืดมืดจักหน่อยเนาะ เอาไว้แค่นี้แหละ
เฮ้สวัสดีก่อน
เพลง